วันนี้เราจะพามารู้จักกับอุปกรณ์ตัวเต้ารับ ตัวเต้ารับตัวนี้นะครับ เป็นเต้ารับตัวเมียที่รองรับจากอุปกรณ์จากภายนอกเข้ามาเสียบใช้งาน ตัวเต้ารับทั้งหมดนี้นะครับผมเราก็จะเอามาเพื่อที่จะรองรับท่านลูกค้าที่เอาไปใช้อุปกรณ์หลากหลาย สินค้าทั้งหมดนะครับวันนี้นะครับผมเป็นของแบรนด์ Justin เราเอาเข้ามาจากโรงงานนะครับผม
Kid, it take a village. That's the way it's been and the way it still is. It don't matter if you're broke or making millions. You need the real ones, the folks never faking feelings.
สวัสดีครับผม PBASUPPLY นะครับผมวันนี้เราจะพามารู้จักกับอุปกรณ์ตัวเต้ารับนะครับผมตัวเต้ารับตัวนี้นะครับเป็นเต้ารับตัวเมียที่รองรับจากอุปกรณ์จากภายนอกเข้ามาเสียบใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเต้ารับช่องสัญญาณนะครับผมจะเป็นตัวเต้ารับ LAN ตัวเต้ารับสาย USB ตัวเต้ารับเสียงนะครับผมช่องเสียบไมค์ RCA AUX ตัวเต้ารับสัญญาณภาพนะครับผม HDMI VGA ตัวเต้ารับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่องจักรนะครับผม DB9 DB15 ตัวเต้ารับทั้งหมดนี้นะครับผมเราก็จะเอามาเพื่อที่จะรองรับท่านลูกค้าที่เอาไปใช้อุปกรณ์หลากหลายกับหน้างานราคาแพงของลูกค้านะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับลูกค้าที่นำไปใช้กับอุปกรณ์นั้นๆนะครับสินค้าทั้งหมดนะครับวันนี้นะครับผมเป็นของแบรนด์ Justin เราเอาเข้ามาจากโรงงานนะครับผมเพื่อที่จะเอาทุกฟังก์ชันนะครับมาใช้งานกับหน้างานเพื่อให้ครบวงจรเลยครับตัวเต้ารับของอุปกรณ์นะครับผมทั้งหมดนะครับก็สามารถใช้ได้ทั้งภายในบ้านนะครับภายในออฟฟิศสำนักงานภายในตึกโครงการห้องภาพห้องประชุมหรือแล้วแต่ท่านลูกค้าจะจินตนาการแล้วก็ใส่ฟังก์ชันทั้งหมดที่เรามีเข้าไปเลยครับนอกนั้นยังไม่พอนะครับผมเราก็จะมีตัวหน้ากากเต้ารับนะครับกับตัวบล็อกนะครับผมที่ขายพร้อมชุดเซ็ตครบทุกฟังก์ชันเลยครับผมงั้นเดี๋ยวผมอธิบายทีละตัวเลยดีกว่าครับผมว่าตัวเต้ารับที่เรามีตัวไหนบ้างนะครับแล้วก็ใช้งานกับหน้างานแบบไหนนะครับผมเริ่มต้นนะครับผมเป็นตัวเต้ารับสัญญาณภาพนะครับผมแล้วก็จะมีทั้งตัว VGA และตัว HDMI นะครับตัว HDMI นะครับผมแล้วก็จะมี4รุ่นด้วยกันนะครับตัวแรกนะครับผมตัวนี้เป็นตัวเต้ารับ HDMI แบบต่อตรงครับ ตัวนี้นะครับผมก็จะไปติดตั้งหน้างานนะครับที่มีรูรองรับด้านในขนาดใหญ่นะครับหรือลึกนะครับผมเพราะฉะนั้นเราสามารถเอาตัวสาย HDMI นะครับมาเสียบต่อตรงเข้ากับตัวอุปกรณ์ตัวนี้ได้เลยครับเหมาะสำหรับหน้างานที่เป็น built-in นะครับด้านในเป็นโครงครับเข้ากับหน้ากากนะครับผมแล้วก็เอาไปยึดกับโครงครับกับโต๊ะทำงานครับหรือจะเป็นงาน built-in ตามโครงสร้างครับผมตัว Boot Partition ครับตัวนี้สามารถใช้งานได้เลยนะครับตัวต่อมานะครับผมก็จะเป็นตัว HDMI ตัวนี้ครับเป็นแบบงอ 90 องศาครับผม HDMI ที่เป็นตัวงอ 90 องศาตัวนี้นะครับผมเหมาะสำหรับหน้างานที่มีการจำกัดหน้างานนะครับ หรือพื้นที่แคบครับ การใช้งานนะครับ ก็จะเอาตัวสาย HDMI นะครับ มาเสียบกับตัวอุปกรณ์ตัวนี้ครับ หรือว่าจะนำมาใช้งานกับตัวบล็อกลอยนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสมดีนะครับ เพื่อที่จะเอาตัวสายนะครับ เข้ามาเก็บอยู่ข้างในตัวบล็อกครับ แล้วก็ลากสายไปหาอุปกรณ์ได้ครับ และต่อมานะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัว HDMI ตัวเมียแบบเสียบสายเข้าครับ
They say to raise a kid, it take
ตัว HDMI ตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะมีตัวดิสนะครับ ไว้ขันสายตัวเมียนะครับ ที่ไม่จำเป็นต้องเข้าหัวนะครับ มีตัวสล็อตช่องสาย 19 ช่องนะครับ เพื่อเอาสายเข้า จะเป็นสาย DB หรือจะเป็นสายนำทองแดงทั่วไปก็ได้ครับผมแค่ต่อตรงช่องนะครับ ก็สามารถเข้าได้แล้วครับ แต่ในทางเทคนิคนะครับ ถ้าลูกค้าอยากจะรู้ว่าเสียบช่องไหน เข้าช่องไหน หาเส้นไหนไปหาตัวอุปกรณ์ปลายทางแบบไหน ให้ลูกค้าหาข้อมูลการเข้าหัวทั้งหมดได้ใน Google นะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นแบบต่อสายตรงยาวนะครับ เหมาะกับหน้างานที่เป็นตัว partition เป็นบูธนะครับผมที่มีรูช่องด้านในโล่งนะครับเผื่อลูกค้าไปเจอหน้างานจริงนะครับ ลองเลือกใช้ดูครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นตัว HDMI ตัวนี้นะครับ เป็นแบบเสียบสายเข้างอ 90 องศาครับผม
Right by my side.
ตัว HDMI แบบเสียบสายเข้างอ 90 องศานะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่เหมือนกับตัวที่แล้วนะครับ สามารถจำสายได้ 19 ช่อง มีตัวดิสนะครับผม เอาไขควงขันเพื่อล็อกสายได้ครับ แต่ความแตกต่างของตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวขนาดสั้นนะครับ เหมาะสำหรับการเก็บสายครับ ใช้งานให้สะดวกนะครับผม ใช้งานกับพื้นที่ที่มีจำกัดนะครับ หรือใช้กับตัวบล็อกนะครับผม เพื่อม้วนสายเก็บด้านในได้ครับ ตัว HDMI ตัวนี้นะครับเป็นเวอร์ชัน 2.0 นะครับ รองรับสัญญาณค่า HDMI ที่มีเฮิร์ตซ์สูงๆ หรือมีความชัดระดับ Full High Def นะครับ และต่อมานะครับผมจะเป็นตัวเต้ารับสัญญาณภาพเหมือนกันครับ แต่ตัวนี้จะเป็นพอร์ต VGA นะครับ แล้วก็จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับ แบบจ้ำสายเข้าครับ กับแบบปัดกีสายด้านหลัง ผมจะแนะนำ2รุ่นนี้ให้ดูนะครับ ตัวที่1นะครับผมเป็นตัว VGA แบบจ้ำสายเข้าด้านหลังครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นเต้ารับตัวเมียของ VGA นะครับผมที่มีการรองรับสายที่จะมาจำเข้าด้านหลัง มีรูขันน็อตเพื่อที่จะยึดตัวสายเข้ากับตัวอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้เป็น VGA 3+9 ครับ รองรับสายแพรขนาด 15 เส้นครับผม ถ้าลูกค้าอยากทราบว่ามันใช้งานยังไง เข้าหัวแบบไหนเรียงสายแบบไหน ลูกค้าสามารถหาข้อมูลได้จาก Google นะครับผม การเก็บพักสายของด้านหลังอุปกรณ์นะครับ ลูกค้าสามารถใช้กับตัวบล็อกได้ครับ หรือว่าปล่อยสายทิ้งไว้ใน partition ในงาน built-in furniture โต๊ะตู้เตียงอันนี้ก็ได้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่นะครับผมลูกค้าที่นำไปใช้งานเขาจะไปใช้กับตัวโต๊ะที่เป็นห้องประชุมนะครับ เพื่อที่จะฝังเข้าไปในงาน built-in ของโต๊ะนะครับผม โดยการใส่เข้าไปที่ตัวหน้ากากตัวนี้นะครับ แล้วก็แปะเข้าไปกับผนังครับผมใช้งานง่ายครับตัวนี้ชัวร์ๆแน่นอนครับ ตัวต่อมานะครับผมก็จะเป็นตัวเต้ารับตัวเมีย VGA
Wanna go far,
ตัวนี้จะเป็นตัวปัดกีด้านหลังนะครับผมเอาสายทองแดงมาแปะนะครับส่วนใหญ่สายที่ใช้งานนะครับผมจะเป็นสายแพรสำเร็จรูปตามโครงงานตามโครงสร้างที่เขาวางแผนออกแบบเพื่อที่จะรองรับพวกพอร์ต VGA เขาก็จะมีตัวสายและมีตัวหมุดนะครับมาให้เสียบแล้วก็ปัดกีเข้าด้านหลังตัวนี้ได้เลยครับเพราะฉะนั้นนะครับผมเลือกการใช้งานตัวสินค้านะครับเลือกให้เหมาะสมกับหน้างานนะครับทั้งหมดนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว HDMI หรือเป็นตัว VGA นะครับทั้งหมดนี้จะใช้กับสัญญาณภาพเท่านั้นนะครับเป็นการอัปโหลดสัญญาณภาพครับตัวสายถ้าเป็น HDMI นะครับก็รองรับจากเวอร์ชัน 1.2 1.3 1.4 หรือเป็น 2.0 ได้เลยครับอยากให้ลูกค้าซื้อไปแล้วมั่นใจว่าอุปกรณ์ที่ลูกค้าเอามาใช้งานนี่รองรับอุปกรณ์ของท่านแน่นอนครับผมเต้ารับตัวต่อมาที่เราจะแนะนำนะครับผมก็จะเป็นตัวเต้ารับของเสียงครับก็จะมี 3 ตัวนี้เลยครับผมก็จะมีตั้งแต่ตัวเต้ารับเสียบไมค์นะครับผมเต้ารับเสียบสายหูฟังหรือ AUX นะครับกับเต้ารับที่เอาไว้รองรับพอร์ต RCA นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพอร์ตที่รองรับสัญญาณเสียงทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะไปใช้อุปกรณ์ต่างๆนะครับตัวที่ 1 เลยครับผมตัวนี้จะเป็นตัวเต้ารับไมค์นะครับที่เป็นซาวครับตัว dimension ของตัวหัวนะครับผมขนาด 6.5 มิลครับเป็นตัวนี้เลยครับ
Beings don't work alone. Take you and me, add two or three more. Now you got community.
ตัวพอร์ตตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวพอร์ตหัวขนาดใหญ่นะครับเอาไว้สำหรับเสียบสายแจ็คที่เป็นไมค์นะครับเพื่อที่จะมาเสียบและใช้กับตัวไมโครโฟนร้องเพลงนะครับไมโครโฟนตามงานแห่งานแต่งงานบวชงานสัมมนาอันนี้ใช้ได้ทั้งหมดเลยครับด้านหลังจะเป็นพอร์ตแบบจ้ำสายเข้านะครับขันสกรูเพื่อยึดสายขั้วบวกและขั้วลบครับเดินช่องซาวไมค์ก็เลือกตัวนี้ไปใช้งานได้เลยครับตัวต่อไปนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวพอร์ต RCA นะครับจะเป็นตัวสีแดงกับสีขาวครับ ตัวพอร์ต RCA ตัวนี้นะครับผมเป็นเต้ารับตัวเมียที่รองรับ Sound Audio ครับหรือจะเอามา adapt ใช้กับตัวสัญญาณภาพที่เป็นอนาล็อกก็ได้ครับแต่ส่วนใหญ่ Sound Audio นะครับผมเสียบ 1 ช่องก็ออกเสียงได้นะครับหรือเอามาใช้งานเป็น LR นะครับผมออกเสียงซ้ายขวาแล้วก็จะมีเป็นตัว 2 พอร์ตแถมมาให้เลยครับลูกค้าที่อยู่ในสายงาน sound card นะครับงานห้องแลบงานห้องประชุมตัวนี้นะครับผมเหมาะสมมากๆเลยนะครับตัวสายด้านหลังนะครับผมเป็นแบบเสียบสายเข้าครับทั้ง L R แล้วก็กาวครับใช้ตัวไขควงนะครับผมขันเพื่อล็อกสายให้แน่นนะครับใช้งานง่ายจบในที่เดียวเลยครับที่ผ่านไปทั้ง2ตัวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว RCA นะครับผมหรือว่าตัวช่องเสียบไมค์ซาวนะครับตัวนี้จะเป็นตัว Input เข้ามาเพื่อเอามาแปลงสัญญาณเสียงออกนะครับตัวต่อไปนะครับผมจะเป็นตัวเต้ารับตัวเมียที่เป็นตัวสัญญาณ out ครับเพื่อออกเสียงครับก็จะเป็นตัวนี้เลยครับผมตัวเต้ารับ Sound AUX ตัวเต้ารับ AUX ตัวนี้นะครับผมเอาไว้เอาเสียงออกที่เป็นหูฟังนะครับขนาด 3.5 มิลนะครับเป็นรูที่ขนาดมาตรฐานสากลนะครับใช้กับหูฟังได้ทั่วโลกครับฟังแบบมีสายหูฟังแบบบลูทูธหูฟังที่เป็นตัวแจ็คต่อคุณภาพสูงก็สามารถใช้งานกับตัวนี้ได้เลยครับตัวพอร์ตด้านหลังนะครับผมจะเป็นตัวสายจ้ำเข้าครับมีตัวน็อตยึดนะครับเพื่อที่จะยึดสายให้แน่นครับเข้ากับตัวอุปกรณ์นะครับผมตัวเต้ารับตัวเมียที่ใช้สำหรับสัญญาณเสียงทั้งหลายนะครับเผื่อลูกค้าที่กำลังตามหาอยู่นะครับผมสามารถเอาตัวนี้ไป adapt ใช้หน้างานของลูกค้าได้เลยครับเรารองรับทุกสายงานอาชีพแน่นอนครับเราพูดถึงสัญญาณภาพไปแล้วเราพูดถึงสัญญาณเสียงไปแล้วต่อมาเราจะพูดถึงตัวเต้ารับที่เป็นการส่งสัญญาณหรือรับสัญญาณเข้าครับที่เป็นวงโคจร network นะครับผมที่ขาดไม่ได้เลยครับผมก็ต้องเป็นตัวเต้ารับที่เป็นแลนนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยครับผม ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวเต้ารับแลนนะครับเป็น type หัว Cat 5e นะครับผมเป็นการจ้ำสายแบบวางสายลงและหนีบสายเข้านะครับ แบบนี้ครับใช้งานง่ายมากๆครับจะเอาเข้ากับบล็อกก็ได้นะครับผมเพื่อที่เป็นพอร์ตแลนภายในบ้านครับในออฟฟิศในโต๊ะในสำนักงานในห้องประชุมตัวนี้ก็สามารถเลือก adapt ใช้งานด้วยกันได้ทั้งหมดเลยนะถ้าลูกค้าไม่เข้าใจวิธีการเข้าหัวนะครับผมของเต้ารับตัวเมียลูกค้าสามารถค้นหาข้อมูลได้ตาม Google นะครับหรือถ้าลูกค้ารีบนะครับผม inbox เข้ามาถามเราได้เลยครับเดี๋ยวเราก็จะอธิบายให้นะครับผมว่าแต่ละสายควรที่จะเข้ายังไงนะครับตัวเต้ารับหัวแลนตัวนี้นะครับเป็นตัวเต้ารับหัวแลนตัวเมียครับรองรับสายนะครับที่เป็นหัวตัวผู้นะครับเพื่อที่จะมาเสียบกับตัวเต้ารับและตัวเต้ารับตัวนี้นะครับผมก็จะปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตครับหรือสัญญาณ network ไปหาตัวอุปกรณ์โน้ตบุ๊ก Wi-Fi Access Point กล้องวงจรปิดของท่านนะครับก็ใช้งานได้ทั้งหมดเลยครับผมและตัวต่อมานะครับผมก็จะเป็นตัวการส่งสัญญาณ Data นะครับผมผ่าน USB ครับก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวเต้ารับ USB นะครับที่เป็นตัวพอร์ต USB ครับตัวนี้ก็จะมีตัวสายจ้ำมาด้านหลังนะครับผมแล้วก็จะมีตัวพอร์ตสกรูนะครับเอาไว้ยึดน็อตเพื่อยึดสายให้แน่นครับการทำงานของตัวพอร์ต USB ตัวนี้นะครับผมเป็นการเข้าหัว 4 เส้นครับจะเป็น Data กับตัวไฟเลี้ยงนะครับตัวนี้ใช้รับส่งข้อมูลได้ครับเป็น USB 2.0 นะครับและก็สามารถเอาไฟออกเพื่อไปเลี้ยงตัวอุปกรณ์ได้ครับที่เป็นตัวพอร์ต USB นะครับโทรศัพท์มือถือตัวสวิตช์สัญญาณภาพตัวกล่องดิจิตอลก็ใช้งานร่วมกับตัว USB นี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ2ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวเต้ารับที่มีการส่ง Data ไปกลับของสัญญาณ Network นะครับ เผื่อลูกค้าต้องการฟังก์ชันนี้ไปใช้ก็สามารถเลือกตัวนี้ได้เลยครับ ต่อมานะครับผมเราก็จะแนะนำเป็นตัวเต้ารับ DB นะครับ จะเป็นรุ่น DB15 นะครับ ก็จะเป็นรุ่น DB9 นะครับ ลูกค้าบางคนยังไม่เข้าใจนะครับผมว่าตัวอุปกรณ์ DB นะครับมาใช้กับงานอะไรนะครับ จริงๆ พวกอุปกรณ์ DB พวกนี้นะครับผมมาใช้กับงานที่มันเฉพาะทางมากๆเลยครับบางทีผมเองก็ยังเข้าไม่ถึงเลยนะครับผมตัวสาย DB นะครับก็จะเอามาใช้งานกับพวก Access Control ได้ครับ Security Fire Alarm นะครับหรือว่าตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เล็กๆนะครับอย่างเช่นตัวสแกนครับยิงบาร์โค้ดตัว Print Slip ครับพวกนี้เป็นสัญญาณ DB ทั้งหมดเลยนะครับผมบอกนะครับว่ามันเฉพาะทางมากจริงๆหรือจะเป็นตัว DB15 นะครับผมที่ใช้กับตัวเครื่องปริ้นเครื่อง report ภาพอะไรต่างๆนะครับก็แล้วแต่ที่ว่าลูกค้าจะนำไปใช้นะครับผมเดี๋ยวมาดูตัวแรกนะครับผมก็จะเป็นตัว DB15 นะครับผมก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์ต่อตรงของ DB15 นะครับผมสังเกตง่ายๆนะครับ ตัวนี้มันก็จะไม่มีวงจรอะไรมากครับผมเป็นแค่ตัวอะแดปเตอร์ต่อตรงนะครับ เพื่อที่จะเอาตัวสายสำเร็จนะครับ ผมเสียบเข้าตัวอุปกรณ์นะครับ แล้วก็มาเสียบกับตัวเต้ารับตัวนี้นะครับ แล้วก็หัว DB ที่เป็นตัวผู้นะครับ เข้ามาเสียบใช้งานครับ ฝังไว้กับบล็อกเหล็กก็ได้นะครับ ฝังไว้กับงานบิวเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ครับ ฝังไว้กับจุดวางเครื่องจักรก็ได้นะครับผมงาน print scan รุ่นเก่า ตัว port print scan ที่นำเข้าจากต่างประเทศมา ตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่รองรับกับตัว DB15 ตัวนี้ก็สามารถนำมาใช้งานได้เลยครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นตัว DB9 นะครับ DB9 ผมก็จะมี2 type ด้วยกันครับ เป็น type ที่จ้ำสายแพรนะครับหรือสายทองแดงนะครับเข้ามาหาที่ตัวอุปกรณ์ครับ หรือเอาตัวสายสำเร็จนะครับผมเพื่อที่จะเอามาปัดกีกับตัวหัวได้ครับ ตัวแรกนะครับผมเป็นตัวเต้ารับ DB9 ครับที่จ้ำสายเข้ากับตัวอุปกรณ์ครับผม ตัวเต้ารับ DB9 นะครับผมแล้วก็จะมีทั้งตัวผู้และตัวเมียครับ ตัวนี้ก็จะมี port มาให้จ้ำสายเข้านะครับผมมีตัวสกรูนะครับเพื่อที่จะยึดสายล็อกสายให้อยู่ตัวอุปกรณ์ครับ รูปแบบการใช้งานนะครับผมก็อย่างที่ผมแจ้งไปครับคือ DB9 อุปกรณ์นี้มันเป็นเฉพาะทางแล้วมันก็สามารถเลือกใช้งานได้มากมายนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ครับผมเป็น DB9 แบบปัดกีด้านหลังครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว DB9 แบบปัดกีด้านหลังนะครับ ก็จะมีทั้งตัวผู้และก็ตัวเมียนะครับผม โดยปกตินะครับโรงงานนะครับผมที่เขาวางเครื่องจักรไว้ครับเขาก็จะทิ้งสายพวก DB หรือสายแพรพวกนี้ครับไว้จ้ำกับอุปกรณ์พวกนี้อยู่แล้วครับ แล้วแค่ซื้อตัวเต้ารับนะครับผมตัวหน้ากากตัวบล็อกไปเพื่อที่จะไป support กับงานของเขาครับ ก็ตัวอุปกรณ์พวกนี้นะครับผมไปติดตั้งหน้างานครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นตัวอุปกรณ์ DB ทั้งหมด ถ้าลูกค้าที่อยู่ในสายงานนี้นะครับผมก็จะเข้าใจเป็นอย่างดี หรือลูกค้าที่ยังไม่รู้นะครับผมที่อยากจะศึกษานะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับผมก็จะมีทีมงานนะครับแจ้งตอบกลับไปนะครับเพื่อให้ความรู้กับลูกค้าได้ครับยินดีนะครับผมยินดีให้ข้อมูลกับลูกค้าทั้งหมดเลยครับเมื่อกี้เราพูดถึงหัวทั้งหมดแล้วนะครับผมเราก็จะมาพูดถึงตัวหน้ากากกันบ้างนะครับตัวหน้ากากเราก็จะมี3แบบด้วยกันนะครับผมก็จะเป็นตัวรุ่นนี้เลยครับ ตัวหน้ากาก1ช่องนะครับผมตัวหน้ากาก2ช่องและตัวหน้ากาก3ช่องอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมก็จะแถมตัว น็อตยึดกับหน้ากากมาให้นะครับผมเอาไว้ยึดกับบล็อกนะครับหรือยึดกับตัว partition หน้างานครับการใช้งานหน้ากากตัวนี้นะครับผมจริงๆแล้วไม่ยากเลยครับใช้ง่ายมากครับแค่แกะตัวเบ้าหน้ากากออกมานะครับก็จะได้เป็นรูปแบบนี้ครับ อันนี้นะครับผมจะเป็นตัวหน้ากาก3ช่องนะครับผมเพราะตัวนี้นะครับสามารถใส่เต้ารับได้ถึง3ตัวนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะจินตนาการนะครับว่าผมจะสร้างห้องอะไรเอาเป็นห้องประชุมแล้วกันนะครับผมห้องประชุมแล้วก็จะมีตัวเป็นพอร์ต VGA 1 พอร์ตนะครับผมเป็นตัว พอร์ต RCA นะครับแล้วก็เป็นตัว พอร์ต AUX และการเป็นหูฟังนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเลือกใช้งานนะครับผมว่าใช้งานตัวไหนบ้าง ถ้าเป็นตัว VGA เลยผมก็จะใช้เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับวิธีการใช้งานง่ายๆนะครับผมแค่เอาตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผม เอามาใส่เข้ากับตัวอุปกรณ์ตัวนี้ได้เลยนะครับนี่เราก็จะใส่หัว VGA หัวหนึ่งแล้วนะครับผมต่อมานะครับเราก็จะใส่เป็นตัวพอร์ต RCA แล้วกันนะครับผมเพราะว่าเราต้องการสัญญาณเสียงด้วยนะครับการส่งข้อมูลสัญญาณเสียงครับเราก็จะได้ตัวพอร์ต RCA มาแล้วตัวหนึ่งนะครับผมแต่ผมอยากจะใช้หูฟังนะครับผมห้องประชุมผมต้องการใช้หูฟังผมก็จะเลือกตัวพอร์ต AUX นะครับผมเพื่อที่จะมาใช้งานกับตัวอุปกรณ์นี้นะครับก็ใส่เข้าไปเป็นนั้นครบทั้งหมดเลยนะครับผมอย่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะปิดฝานะครับผม ขอโทษทีครับผมนี้ผมใส่ผิดนะครับจริงๆมันต้องเป็นตัว3ช่องนะครับผมนี่นะครับผมเป็นฝา3ช่องนะครับเราก็เอาตัวฝานะครับเข้ามาล็อกกับตัวอุปกรณ์ได้เลยครับ เราก็จะได้เต้ารับสำเร็จรูป3ตัวอยู่ในหน้ากากแล้วครับตัวเต้ารับตัวนี้นะครับผมก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับจะไปยึดกับตัวอุปกรณ์ได้เลยครับผมหรือว่าจะเอามาเข้าบล็อกก็ได้นะครับผม แบบนี้เลยครับเป็นบล็อกสำเร็จรูปครับขนาดความกว้างของตัวบล็อกนะครับผมตัวนี้ก็ขนาด85 มิลคูณ85 มิลและก็คูณ85 มิลครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับผม ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ สามารถนำมาประกอบใช้งานกันได้ทันทีเลยครับความลึกของตัวบล็อกที่เรามีนะครับผมก็จะเป็นตัวบล็อกนิ้วครึ่งครับก็จะไม่ลึกมากนะครับผมเพื่อที่เวลาติดกับหน้างานนะครับจะมีความสวยงามครับ และสะดวกสบายกับการใช้งานตัวอุปกรณ์นะครับผมนี่นะครับผมถ้าผมมีห้องประชุมนะครับ ตอนนี้ผมก็สามารถที่จะฟังเสียงได้ด้วย สามารถที่จะใส่ sound เข้าไปด้านในได้ด้วย หรือสามารถจะส่งสัญญาณภาพออกมาเพื่อดูภาพได้ด้วย หรือว่า in ภาพเข้าไปได้ด้วยครับ ครบทุกฟังก์ชันจริงๆครับที่เรามีครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับตัวเต้ารับทั้งหมดที่เรามีครับ หวังว่าลูกค้าจะนำอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับไป adapt ใช้งานกับงานของท่านนะครับ ผมก็คิดว่าของของผมนี่น่าจะครบแล้วครับ ที่เดียวผมว่าจบเลยครับผมสำหรับงานเต้ารับนะครับ ลูกค้าอยากจะดูสินค้าเพิ่มเติมนะครับ ผมเข้าไปที่ www.pbsupply.net นะครับ www.pbstore.net นะครับ หรือไลน์ตามโค้ดนี้ได้เลยครับ ลูกค้าอยากสอบถามข้อมูล ไขข้อข้องใจเกี่ยวกับตัวหน้างาน หรืออยากให้เราแนะนำเกี่ยวกับหน้างานในการใช้อุปกรณ์ตัวเต้ารับทั้งหมด ลูกค้าก็สามารถ inbox เข้ามาได้นะครับ หรือโทรมาถามตามโค้ดนี้ได้เหมือนกันครับ เลือกซื้อสินค้านะครับ ผมเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ เพื่อลดค่าใช้จ่ายของลูกค้าให้ได้น้อยที่สุดนะครับ ลดระยะเวลาการทำงาน และลดการแก้ปัญหาของลูกค้าให้ได้น้อยที่สุดนะครับ นั่นคือเป้าหมายที่ผมตั้งไว้ครับสำหรับวันนี้นะครับผม P Best Supply ครับผม ขอบคุณครับ
Life happens in cycles, circles, like.